คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ แอล เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า เช่นเคยนะครับอยู่ในหมวดของเกมยิงปลานะครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม เค เอ Gaming ก็จะเจอหน้าตัวเกมตรงนี้นะครับยี่สิบเกมหรือจะตามมาอีกทางหนึ่งนะครับใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดกดกันเข้ามานะครับ มีลิงก์ให้กดนะครับหรือ add ไลน์กันเข้าไปนะครับ อ่าวันนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้งบผม หนึ่งพัน บาทครับผมจะไปเล่น Octopus นะครับใครยังไม่เคยเจอครับตามกันเข้ามาเลย นะครับไปดูกันอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ อ่าไปห้องบอลครับนี่เริ่มแรกของเราครับไปห้องบอลซ้ายขวายาวตำแหน่งยิงไปโดนถ้าถ้าโดนมันจะเป็นแบบนี้นี่ นะครับเรากดได้นะแล้วเรากดปิดไปอันนี้พูดถึงจังหวะเรากำลังยิงสนุกสนุกอยู่นะครับแล้วมันพลาดไปโดนนะมันจะเป็นแบบนั้นนะ ผมจะเริ่มที่สี่บาทเลยนะครับไปครับ จะได้กำไรหรือไม่ไปดูกันนะมากน้อยเราคือกำไรนะครับ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะ อ่า กดเป็นคนไม่จนทั้งปีหรอกครับเออถ้าคิดทำมาหากินนะนี่เราก็ทำมาหากินครับยิงปลา <laughs> ไป ไป เออไป ยิงไปครับ ขอให้ได้บวกนะขอให้ได้บวกเอาหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับอย่างนี้หยุดก่อนนะ เออ ผมจะวัดใจยิงไหมเอาไหมอ่ะไปครับยิงไปวัดใจยิงเพราะผมไม่ชอบเวลามันแข็งอ่ะ เหมือนปลาเข้าช่องฟิตอ่ะกว่ามันจะละลายมันละลายยากเออแต่มันก็ระเบิดดีนะเออมันก็ได้อยู่นะ ตายสิกระเบนโอ้โหไม่ตายให้นะ อ่ะตายไป โดนตัวไหนตายก็ตัวนั้นแหละโอ้ เราเล่นก็คือรอจังหวะนะครับรอจังหวะตัวเจ้าปลาหมึกมาเนี่ยแหละ ปลาหมึกเอ้ยเรือเอ้ยนะวันนี้จะลองดูที่สี่บาทนี่นะครับว่าจะจะได้บวกมาเท่าไหร่นะไม่ขยับแล้วนะ โอ้โห พอเห็นผมเห็นเลขหกแล้วผมใจหายไงยอดเงินอ่ะเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่านะ พอลงมาหกแล้วเราใจหายอ่ะ เออมันแปลกๆไงมันวูบวาบ มันเหมือนแล้วอะไรนะมันจะมาครึ่งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเออเนี่ยเลขหกแล้ว เลขหกแล้วมันก็วูบวาบนิดนึงเออเลขเจ็ดค่อยชั่วอะไรเงี้ย <laughs> นะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไปครับเรา เท่าไหร่เท่านั้นนะ เออเท่าไหร่เท่านั้นเสียก็ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้ยังมี เออพรุ่งนี้เรายังมีครับนี่แน่ขึ้นมาเลขเก้าก็ใจชื้นหน่อยครับปลาหมึกมาปลาหมึกมาครับปลาหมึกมายิงครับ นี่ปลาหมึกมาต้องยิงก่อนแล้วต้องยิงก่อนแล้ว ได้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันทิ้งที่สี่บาทครับหกแล้ว เหลือห้า สี่ โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยปลาหมึกครับอีกหนึ่งตัวครับ ไอ้หน้ามืดตัวนี้นะไอ้หน้ามืด ตาเดียวไปครับยิง ทิ้งกันไปครับสี่บาท ถือเราสูสีนะครับตอนนี้ยอดเงินเราสูสีมาแล้วครับมาแล้วอีกทีไหมครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ยิงไปครับขออีกทีครับระเบิดมาอีกทีครับแปดร้อยเจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ สาม บทไปแปดเลยอะ เรียบร้อยครับโรงเรียนจีนวันนี้นะครับเราหยุดแค่นี้เอ้ากลับมาได้ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท โอเควันนี้หนึ่งเอ้าพันสองแล้วนะพันสองไปเออได้ยังไม่ถึงสามร้อยนะโอ้โหหัวเราะได้เมื่อกี้มันจะหมดอยู่แล้วเหลือร้อยกว่าบาทเห็นไหม เออผมล็อกแล้วนะ ผมล็อกแล้วนะผมทิ้งที่แปดบาทนะผมล็อกนะเดี๋ยวผมจะลองนี่นี่มันมาได้ปลาหมึกมาแล้ว ผมทิ้งที่ปลาหมึกอีกทีนะครับ อ่ะนี่เราได้นะโอเคครับไป เงียบนี่ลุ้นนะไม่ใช่อะไรนะ แปดเจ็ด หก ห้า สี่เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับพอครับพอกำไรห้าร้อยสามสิบสองบาทเออเออเนี่ย <laughs> เออมันมาครับห้าร้อยสามสิบสองบาทได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับถือว่าเป็นกำไรแล้วได้เอ็มร้อยตั้งหลายขวดนะครับโอเค วันนี้ครับใครมีเทคนิคอะไรนะครับตามมันเข้ามานะคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่า ใต้คลิปนี้ตามได้มีลิงก์ให้กดมี add ไลน์เข้าไปนะครับ ไปดูกันไปดูกันนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสนุกสนุกแบบนี้ครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ